บทที่ 16 ฉลากแรก และชัยชนะที่เหนือความคาดหมาย หลังจากที่ผู้ดูแลประกาศกติกาเสร็จสิ้น พิธีการที่ทุกคนรอคอยก็เริ่มต้นขึ้น นั่นคือการจับฉลากประกบคู่สำหรับรอบแรก กล่องไม้ขนาดใหญ่ที่บรรจุแผ่นป้ายไม้ไว้มากมายถูกนำมาตั้งไว้กลางเวที ขอเชิญศิษย์พี่ใหญ่ หรือตัวแทนของแต่ละสำนัก ขึ้นมาจับฉลาก เพื่อกำหนดคู่ต่อสู้และเวทีประลอง ตัวแทนจากสำนักต่างๆ ทยอยขึ้นไปจับฉลากทีละคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวัง ในที่สุดก็ถึงคิวของสำนักเมคาสันโดษ หลินเฟิงให้หลิวซานเป็นคนขึ้นไปจับฉลากด้วยตนเอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขา หลิวซานสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะก้าวขึ้นไปบนเวที เขาล้วงมือเข้าไปในกล่องไม้และหยิบแผ่นป้ายขึ้นมาหนึ่งอัน ศิษย์ผู้ดูแลรับแผ่นป้ายไปแล้วประกาศเสียงดัง เวทีประลองที่ 7 สำนักเมคาสันโดษ หลิวซานพบกับสำนักหมัดเหล็ก เทียฮู เสียงฮือฮาดังขึ้นจากทั่วบริเวณ เทียฮู พยัคฆ์เหล็ก จากสำนักหมัดเหล็กนั้นมีชื่อเสียงพอสมควรในฐานะผู้ฝึกยุทธสายพลังที่แข็งแกร่ง ร่างกายของเขาใหญ่โตและบึกบึน ว่ากันว่าหมัดของเขาสามารถทุบหินให้แตกละเอียดได้ การที่ศิษย์จากสำนักที่แทบไม่มีใครรู้จักอย่างหลิวซานต้องมาเจอกับเขาในรอบแรก ทำให้ทุกคนต่างคาดว่าผลการประลองคงจะออกมาอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าโชคไม่ดีเลยนะเจ้าหนู จางเลี่ยงตะโกนเยาะเย้ยมาจากกลุ่มของตน เจอเถี่ยหูเข้าไป กระดูกคงหักไม่กี่ท่อนหรอก หลินเฟิงไม่สนใจเสียงนกเสียงกา เขามองไปที่หลิวซานแล้วพยักหน้าเบาๆ เป็นการให้กำลังใจ หลิวซานเดินขึ้นไปยังเวทีประลองที่ 7 ที่นั่น เถี่ยหูยืนรออยู่แล้วด้วยรอยยิ้มที่ดูถูก ร่างกายของเขาสูงใหญ่กว่าหลิวซานเกือบเท่าตัว สร้างแรงกดดันอย่างมหาศาล เจ้าหนูจากสำนักเมคาสันโดษ เถี่ยหูกล่าวเสียงดัง ข้าจะให้โอกาสเจ้า ยอมแพ้ตอนนี้ซะ ยังดีกว่าต้องเจ็บตัว ข้าไม่ยอมแพ้ หลิวซานตอบกลับเสียงเรียบ ดาบไม้ในมือถูกกุมไว้มั่นคง ปากดี เถี่ยหูตะคอก เช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าโหดร้าย เริ่มการประลองได้ สิ้นเสียงกรรมการ เถี่ยหูก็คำรามลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่หลิวซานราวกับกระทิงเปลี่ยว หมัดของเขาที่ห่อหุ้มด้วยลมปราณสีเหลืองอ่อนชกออกไป อย่างรุนแรง หวังจะปิดฉากการต่อสู้ในหมัดเดียว แต่หลิวซานกลับสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เขาใช้เพลงดาบ เมฆาลอยลม ก้าวเท้าหลบหลีกอย่างพริ้วไหว ดาบไม้ในมือวัดปัดป้องกันโจมตีของเทียหูเบาๆ เปลี่ยนทิศทางของหมัดอันหนักหน่วงให้เบี่ยงเบนออกไป ตูบ หมัดของเทียหูพลาดเป้าไปกระแทกกับ พื้นเวทีจนเกิดเสียงดังสนั่น ผู้ชมต่างประหลาดใจ ที่เห็นหลิวซาน สามารถรับมือกับการโจมตีอันบ้าคลั่งของเทียหูได้ เทียหูเองก็รู้สึกหงุดหงิด เขาเร่งความเร็วในการโจมตีขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะออกหมัดหนักหน่วงเพียงใด หลิวซานก็เหมือนกับปุยเมฆที่ล่องลอย สามารถหลบหลีกและปัดป้องได้เสมอ นี่คือผลจากการฝึกฝนในลานประลองจิตมายาที่ทำให้เขาสามารถรับมือกับแรงกดดันได้อย่างใจเย็น หน่อยแน่ เอาแต่หลบอยู่นั่นแหละ เถี่ยหูคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เขารวบรวมพลังลมปราณทั้งหมดไว้ที่หมัด ขวาจนเกิดเป็นแสงสว่างวาบ รับนี่ไป หมัดพยัคฆ์ทลายภูผา นี่คือท่าไม้ตายของเขา พลังทำลายล้างมหาศาลพุ่งตรงเข้า ใส่หลิวซาน แต่ในจังหวะ ที่หมัดอันทรงพลังกำลังจะถึงตัวนั้นเอง หลิวซานกลับไม่ได้หลบหรือป้องกัน แต่เขาเลือกที่จะจู่โจมสวนกลับ เมคาซ้อนเงา ดาบไม้ของเขาสร้างเงาซ้อนขึ้นมาหลอกล่อ ทำให้เถี่ยหูชะงักไป ชั่วพริบตาเพราะคาดไม่ถึง และนั่นก็คือช่องว่างที่หลิวซานต้องการ ฟุบ เมคาทะลวง ดาบไม้ของหลิวซานพุ่งทะยานผ่านช่องว่างที่เปิดออกด้วย ความเร็วสูงสุด ปลายดาบไม้หยุดนิ่งอยู่ ห่างจากลำคอของเถี่ยหูเพียงแค่1 นิ้ว ทุกอย่างหยุดนิ่ง เถี่ยหูเบิกตากว้าง เหงื่อเย็นเยียบไหลอาบใบหน้า เขาสัมผัสได้ถึงไอเย็นเยียบจากปลายดาบไม้ที่จ่อคอหอยของตนเอง หากนี่เป็นการต่อสู้จริงเขาคงตายไปแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งลานประลองก่อนจะตามมาด้วย เสียงฮือฮาอย่าง ไม่อยากจะเชื่อ ผู้ชนะสำนักเมคาสันโดษหลิวซาน กรรมการประกาศเสียงดัง หลิวซานถอนดาบไม้กลับมายืนตรง เขาก้มศีรษะให้เถี่ยหูเล็กน้อยก่อนจะ หันหลังเดินลงจากเวที จางเลี่ยงยืนอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง ส่วนหลีเทียนที่เฝ้ามองอยู่จากอีกมุมหนึ่งก็เผยรอยยิ้มที่น่าสนใจออกมา เพลงดาบที่เรียบง่าย แต่เฉียบคมและเด็ดขาดสำนักเมคาสันโดษน่าสนใจจริงๆ หลิวซานเดินกลับ มาหาหลินเฟิงด้วยหัวใจที่พองโต ศิษย์พี่ใหญ่ข้าทำได้แล้ว ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องทำได้ หลินเฟิงยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ชัยชนะครั้งแรกของสำนักเมคาสันโดษในการประลองรอบหลายปี ได้สร้างความประทับใจและความประหลาดใจให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นั้น และนี่เป็นเพียงแค่การ เริ่มต้นเท่านั้น บทที่ 17 ฝ่ามือเดียว และความหวาดหวั่นของคู่ต่อสู้ ชัยชนะของหลิวซานยังคง เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงไป ทั่วลานประลอง หลินเฟิงมอบยาเม็ดบำรุงปราณให้หลิวซาน1เม็ดเพื่อฟื้นฟูพลังที่ใช้ไป ทำได้ดีมากพักผ่อนซะ ตอนนี้ถึงตาข้าแล้ว หลินเฟิงกล่าว ในขณะนั้นเอง เสียงประกาศการประลองคู่ต่อไปก็ดังขึ้น จากเวทีที่3คู่ต่อไปสำนักไผ่เขียว เจ้าผิง พบกับสำนักเมคาสันโดษหลินเฟิง เมื่อได้ยินชื่อคู่ต่อสู้ หลิวซานก็มีสีหน้ากังวล ศิษย์พี่ใหญ่ นั่นมันหนึ่งในพรรคพวกของจางเลี่ยง จางเลี่ยงที่เพิ่งจะเสียหน้าไปกับการพ่ายแพ้ของเถี่ยหู เมื่อได้ยินว่าพรรคพวกของตนจะได้สู้กับหลินเฟิง ก็ใส่ยะยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย เจ้าผิง ขึ้นไปสั่งสอนมัน ทำให้มันรู้ว่าสำนักเมคาสันโดษเป็นได้แค่ขยะ เจ้าผิงเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยท่าทางหยิ่งผยอง แม้จะแอบหวั่นใจกับชัยชนะของหลิวซานอยู่บ้าง แต่เขาก็ยังเชื่อว่าหลินเฟิงที่ดูอ่อนแอนั้นไม่น่าจะมีฝีมืออะไร เขาชักดาบยาวของตนเองออกมาแล้วชี้ไปที่หลินเฟิง เจ้าคงไม่โชคดีเหมือนศิษย์น้องของเจ้าหรอกนะ เจ้าผิงตะโกน ข้าจะทำให้เจ้าคลานลงไปจากเวทีนี้เอง หลินเฟิงเดินขึ้นไปบนเวทีอย่างช้าๆ มือของเขาว่างเปล่า ไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลย ท่าทางของเขาสงบนิ่ง ราวกับสายน้ำในบ่อที่ไร้คลื่นลม เจ้าดูถูกข้าหรือ เจ้าผิงเห็นหลินเฟิงไม่พกอาวุธก็โกรธจัด ดี ข้าจะได้ไม่ต้องออมมือ เริ่มการประลองได้ ทันทีที่สิ้นเสียงกรรมการ เจ้าผิงก็พุ่งเข้าใส่หลินเฟิงด้วยความเร็วสูงสุด เขาใช้เพลงดาบประจำสำนัก เพลงดาบไผ่ลู่ลม ดาบในมือของเขารวดเร็วและต่อเนื่องราวกับกิ่งไผ่ที่ไหวเอ็นตามพายุ หวังจะโจมตีหลินเฟิงให้ล้มลงอย่างรวดเร็ว ผู้ชมต่างคิด ว่าหลินเฟิงคงจะหลบหลีกอย่างยากลำบาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องเบิกตากว้าง หลินเฟิงไม่ได้ขยับไปไหนเลยแม้แต่ก้าวเดียว เขารอจนกระทั่งปลายดาบของจ้าว่าผิงพุ่งเข้ามาเกือบจะถึงหน้าอกของตนเอง ในเสี้ยววินาทีนั้นเองเขาก็ยกมือขวาขึ้นมา แขรง เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ หลินเฟิง ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางของเขาคีบปลายดาบของเจ้าผิงเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย ทั้งลานประลองเงียบกริบ การใช้นิ้วเปล่าๆหยุดดาบที่ฟันมาด้วยความเร็วสูงนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ มันต้องใช้ทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และพลังลมปราณที่แข็งแกร่งอย่างมหาศาล เจ้าผิงยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ เขาพยายามดึงดาบกลับสุดแรง แต่ดาบในมือของเขากลับไม่ขยับแม้แต่น้อย ราวกับมันถูกคีมเหล็กยึดเอาไว้ แค่นี้เองหรือ หลินเฟิงเอ่ยขึ้นเบาๆ เปาะ เขาออกแรงที่นิ้วเพียงเล็กน้อย ดาบเหล็กกล้าในมือของเจ้าผิงก็แตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต่อหน้าต่อตา เจ้าผิงเบิกตากว้างด้วย ความหวาดกลัวสุดขีด ก่อนที่เขาจะได้ทันได้ตั้งตัว หลินเฟิงก็ก้าวเข้ามาประชิดและวาง ฝ่ามือลงบนหน้าอกของเขาเบาๆ มันเป็นการสัมผัสที่ดูนุ่มนวล ไม่ได้รุนแรงอะไรเลย แต่ในวินาทีต่อมา ร่างของเจ้าผิงก็ปลิวละลิ้วไปราวกับว่าที่สายป่านขาด เขาลอยข้ามเวทีไปตกกระแทกพื้นด้านล่างอย่างแรงและสลบไปในทันที ความเงียบความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าปกคลุมทั่วทั้งลานประลองอีกครั้ง นี่มัน ไม่ใช่การต่อสู้แต่มันคือการสั่งสอน กรรมการบนเวทีอ้าปากค้างอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะรวบรวมสติแล้วประกาศเสียงสั่น ผู้ชนะสำนักเมคาสันโดษหลินเฟิง เสียงฮือฮาดังกระหึ่มขึ้นยิ่งกว่าตอนที่หลิวซานชนะเสียอีก ถ้าชัยชนะของหลิวซานคือความประหลาดใจ ชัยชนะของหลินเฟิงก็คือความน่าสะพรึงกลัว จางเลี่ยงมีใบหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษ ความหยิ่งผยองทั้งหมดของเขาหายไปสิ้น เหลือเพียงความหวาดหวั่น เขารู้แล้วว่าตนเองได้ไปหา เรื่องกับบุคคลที่น่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ทางด้านหลี่เทียน รอยยิ้มสุภาพบนใบหน้าของเขาได้หายไปแล้ว แทนที่ด้วยแววตาที่จริงจังและคมกริบ ซ่อนเร้นได้ลึกซึ้งนัก พลังระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่ศิษย์ชั้นนอกควรจะมีได้เลย สำนักเมคาสันโดษเจ้าเป็นใครกันแน่ หลินเฟิงเดินลงจากเวทีอย่างสงบ ราวกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อครู่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เขากลับมายืนข้างหลิวซานที่ยังคงตกตะลึงอ้าปากค้างอยู่ รอบแรกของการประลองสิ้นสุดลงสำหรับพวกเขาแล้ว แต่สำหรับผู้ชมทุกคนชื่อของสำนักเมคาสันโดษได้ถูกสลักลึกลงไปในความทรงจำของพวกเขาในฐานะม้ามืด ที่น่ากลัวที่สุดในการประลองครั้งนี้